ผมก็เชื่อนะผมเชื่อว่านายกคุณแพทองธารเขามีเจตนาดีแน่ๆแหละที่คิดจะแก้ไขปัญหาตรงนี้แต่ปัญหาคือว่า <coughs> คือนายกเนี่ยเขาขาดความรอบรู้เหมือนที่เคยพูดกันมาตั้งแต่ตอนขึ้น ดำรงตำแหน่งได้สักเดือนหนึ่ง <laughs> เพราะผมก็วิจารณ์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะตั้งแต่ หลังแถลงนโยบายเนี่ย มันสะท้อนหลายอย่างทั้งเรื่องแก ความรอบรู้ในการไม่ใช่เฉพาะเรื่องการบริหารประเทศนะแต่ความรอบรู้ในเรื่องราวต่างๆที่คนเป็นนายกควรจะรู้ว่า ต่ำ แล้วคราวนี้ความขยันในการที่จะพัฒนาการเรียนรู้พวกนี้ซึ่งเราก็คิดว่าอย่างตอนนั้นก็ยังคิดว่าจะ น่าจะมีโอกาสในการพัฒนาใช่แต่ก็อย่างที่เห็นนะที่ผ่านมามันก็ ไม่เกิดไงก็เหมือนผมชอบแซว คือแกอยู่ ‘คลองตัน’ ไม่ยอมไป ‘พัฒนาการ’ คือมันก็เลยสะสมมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเจตนาดีครั้งเนี้ยมันก็เลยนำมาสู่ความพลาดพลั้งเพราะคุณพอคุณไม่รอบรู้นะเอาแค่เบื้องต้นนะแค่โปรโตคอลของการที่จะเจรจาความทางการเมืองระหว่างประเทศเนี่ย คือต่อให้ว่ามีความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคุยส่วนตัวยังไงมันต้องมีโปรโตคอล ซึ่งอันเนี้ยเป็นพื้นฐานจริงๆคุณอิงก็เรียนรัฐศาสตร์มาก็น่าจะ
ครับ
เข้าใจเรื่องนี้อยู่บ้างนะแล้วทีมงานผมคิดว่า
ครับ
อย่างน้อยแกคงไม่ได้ตัดสินใจเองไง ทีมงานรอบตัวเนี่ยมันก็ควรจะมีความรอบรู้เรื่องนี้บ้างเป็นพื้นฐานนะว่า อย่างน้อยมันควรจะต้องมี1 2 3 4 5ยังไงใช่ไหมในแง่ของโปรโตคอล นี่พอคุณพลาดทั้งเรื่องโปรโตคอล แล้วทักษะในการสื่อสารของ คุณอิงเนี่ยมีปัญหานะ คือการใช้เลือกใช้คำอะ ใช้คำในการพูดในการเจรจาในการสื่อความหมายเนี่ย ก็ มันเขาเรียกอะไรใช้คำไม่เหมาะสม
ครับ
อย่าง เหมือนที่คนวิจารณ์แหละอย่างกรณีถ้าจะพูดหรือว่า เรื่องแม่ทัพภาคสองเนี่ยซึ่งมันไม่ใช้คำว่าควรเป็นฝ่ายตรงข้ามใช่ไหมแต่คุณสามารถอธิบายใช้คำวิธีการอธิบายอย่างอื่นได้ไงที่ทำให้ไม่ดูกลายเป็น ไปตีความว่า
อ่า เช่นก็บอกว่าในประเทศไทยก็มีความเห็นที่แตกต่างกันอยู่เกี่ยวกับนโยบายนี้ใช่ไหมครับ
ทหารคือฝ่ายตรงข้าม ใช่ใช่ใช่ เนี่ยถึงบอกว่าเอาแค่ชุดของคำในการที่จะมาสื่อสารเนี่ยนายก ก็ไม่ค่อยรอบรู้
ครับ
ซึ่งข้อนี้มันสะท้อนไม่ใช่เฉพาะครั้งนี้นะคือก่อนหน้านี้หลายๆครั้งเลยถ้าเราสังเกต การแถลงข่าวการสัมภาษณ์ของนายกเนี่ยบางทีใช้คำบางทีก็มีแกมีเจตนาดี
ครับ
แต่พอเลือกใช้คำผิดสื่อสารผิดเนี่ย ความเข้าใจมันก็ คลาดเคลื่อนไปจากเจตนา